เหมือนกับความเชื่อของฮันนา นี่นี่เป็นอย่างนั้น แต่ ลูกคุณแม่รู้ว่าผมก็จะถวายตัวเป็นมิชชันนารี คุณแม่ก็ไม่ชอบ คุณแม่ความเชื่อดี เขาทำให้ผมเป็นศาสนาจารย์ แต่เมื่อผมจะไป มิชชันนารีแล้วคุณแม่ไม่ชอบโอ้คนนี้เป็นลูกคนโตเลย ลูกชายคนโต ไปต่างประเทศ เอ้าไม่ได้สิ นะเพราะฉะนั้นคุณแม่บอกแก่ภรรยาผมบอกว่า ผู้ชายทั้งหลายต้องเชื่อฟังผู้นี้สามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องชวนบอกว่าไม่ให้ไปเลย ผมนั้นไม่รู้ เเมื่อทำอย่างนี้แล้วแต่ภรรยาวันหนึ่งก็มีฟันอยู่ คุณแม่กับภรรยานี่ทำงานที่ ห้องครัวทำงานอยู่ ไฟไหม้เกิดขึ้นแล้ว ทั้งสองคนนี้มันใช้กำลังเท่าที่ทำได้ดีแล้วพยายามดับไฟดับอย่างอยู่ เหมือนดับที่เป็นโมเสสที่เห็นดับมีไฟใช่ไหมครับต้นไม้มันกำลังไหม้อยู่ แต่อย่างไร เฮ้ยเขามันดับไม่ได้ใช่ไหมนี่ลักษณะเป็นอย่างนั้น และภรรยาบอกแกคุณแม่ของผมว่า เราเรื่องว่ามันฟันเป็นอย่างนั้น คุณแม่ก็ความเชื่อดีอยู่ฟังดูแล้วทันทีบอกว่า ไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าอย่าไปเป็นมิชชันนารี ทำให้มาเป็นมิชชันนารีนี่เป็นอย่างนั้นเลย เวลาเดียวกันผมยังเป็นห่วง เยเรมีก็เป็นห่วงอยู่ใช่ไหม เป็นเด็กคุณไม่เป็น ผมก็เหมือนคิดว่าการรับใช้พระเจ้าผู้รับใช้พระเจ้าศิษยาภิบาลในประเทศเกาหลียังมีปัญหา แต่ว่าคนต่างชาติทำงานกับคนต่างชาติ เป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องคิดอย่างนี้ คนปกติต้องคิดอย่างนั้น แต่พระเจ้าไม่ใช่อยู่เฉยๆเมื่อเยเรมีบอกว่าคุณไม่เป็นมาแต่ต้องใช่ไหมนี่พระเจ้าส่งนะผู้บังคับบัญชาเมื่อผมทำงานอยู่ที่ชายแดน และ ทำพิธี บัพติศมาสองร้อยคนตัวเขาก็รับบัพติศมานี้ ผู้บังคับบัญชาและ นาย ทหารก็ดีเป็นเกณฑ์ทหารก็ดีเขาก็ได้รับบัพติศมาสองร้อยคน ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เมื่อเขามาหาคริสตจักรของเราวันอาทิตย์ตอนเช้า ไม่รู้แต่ว่า ทหารพวกหนึ่งมา เขาบอกว่า รู้ ข้าพเจ้าหรือเปล่า เขาเหมือนผู้บังคับบัญชา เป็น พล นายพลแล้ว ก็แถวนี้เป็นผู้บังคับบัญชาแล้ว มันได้ว่าผมอยู่ที่นี่แล้วมาหาผมเขาพูดอย่างนั้น นี่เป็นฝันครับไม่จริงฝัน ช่วงนั้นผมคิดว่าอ๋อ มีข่าวดีมาจากที่คริสตจักรอยู่ที่เมืองโซลหลวง คืนนั้นเป็นคืนที่วันเสาร์ แต่วันอาทิตย์ตอนบ่ายโทรมาจากคริสตจักรโทรมาว่า ทางคริสตจักร คณะผู้ปกครองตัดสินใจให้ท่านเป็นมิชชันนารีประเทศไทยสำหรับ ตัดสินใจแล้ว โอ้ ผมว่าอย่างไรถ้าเขาเลือกผม ผมถือว่าอย่างไร พระเจ้าเรียกผม ผมไม่ต้องคิด ตั้งแต่วันนั้นเตรียมตัวเพื่อย้ายไป นี่เป็นอย่างนั้นแล้ว คือ ผู้บังคับบัญชามานั้นแหละเหมือนหนุนใจผมว่าเมื่อคุณอยู่ที่ชายแดนไม่ง่ายเลยแต่ว่ามันให้ก็ที่เป็นทหารนี่สองร้อยคนรับเชื่อพระเยซูได้รับบัพติศมาไม่ใช่หรือคุณไม่ต้องเป็นห่วงไปที่ต่างประเทศทำได้เหมือนกันอย่างนั้น เหมือนความหมายเป็นอย่างนั้น แท้จริงแล้วไม่เกี่ยวแต่สำหรับผมนั้นเกี่ยวอยู่ เหมือนเขามานี่อ๋อ ไม่ความหมายอะไร แต่รู้สึกนะเขาหนุนใจผมเลย เหมือนที่พระเจ้าแต่ต้องเยเรมี เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเตรียมย้ายไป ย้ายไปแล้ว คริสตจักรก็ยุ่ง นี่หนุ่มๆที่ไม่น่าทำได้แต่ว่ารู้สึกก็ทนเตรียมตัว เตรียมงานเพื่อสร้างโบสถ์ใหม่ทั้งทั้งที่ช่วงนั้นสร้างโบสถ์ใหม่ได้เพราะว่ามันรัฐบาลกำหนดไว้ไม่ใช่มันมันแต่ต้องอะไรอย่างนั้น อ่าและเหมือนเลือกผู้ปกครองสามคนเพื่อคณะผู้ปกครองอย่างสมบูรณ์ อ่านี่เป็นอย่างนั้น แต่ ผมก็ ไม่รับผิดชอบไปเลย ไปรับผิดชอบไป เพราะฉะนั้นคริสตจักรนี้ยุ่งแล้ว เอาเอาอย่างไรไม่ใช่คริสตจักรเท่านั้นเลยคริสตจักรภาค หนุ่มคนนี้มาทำงานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าคริสตจักรนี้อาจจะมีปัญหาแต่เขาก็ทำคริสตจักรเจริญ และเตรียมอย่างนี้เตรียมอย่างนั้น เอา ถ้าเขาไปแล้วใครล่ะ ฮะใครล่ะคือเป็นธรรมต่อของเขาให้สำเร็จ น่าจะเขาให้สำเร็จส่วนหนึ่งแล้วไปเลย ถ้าคุณไม่พอใจคริสตจักรนี้แน่หลังจากเสร็จแล้วคุณมันมันย้ายไปที่คริสตจักรอื่นดีกว่านั้นดีกว่านั้นก็แท้จริงและการรับใช้พระเจ้าคริสตจักรดีกว่านั้นไม่มี เหมือนกันหมด <laughs> แต่บางความคิดของมนุษย์เราเนี่ยดีกว่านั้นก็มีใช่ไหมคริสตจักรนี้นั้นดีกว่าคริสตจักรนี้ <laughs> อะไรก็เป็นอย่างนั้น แต่ผมนั้นไม่สนใจ เพราะว่าสัญญากับพระเจ้าแล้วไปนี่เป็นอย่างนั้น เห็นไหมครับ เยเรมีเป็นปุโรหิต เขาทำงานรับใช้พระเจ้าอยู่แต่ว่าเลือกอีกเพื่อเป็นผู้เผยพระวจนะ อ่าผมก็รับใช้พระเจ้าศิษยาภิบาลและพระเจ้าเรียกผมให้เป็นมิชชันนารีประเทศไทย แท้จริงแล้วผมยัง โง่และก็เป็นไม่ทอมใจและก็มันต่อรองกับพระเจ้าแล้ว เมื่อช่วงนั้น พระเจ้าครับ ถ้ามีเงิน ถ้ามีเงินพอ ถ้ามีงานงานเงิน งานถ้ามีงานผมไป แต่สี่สิบห้าปีจนถึงปัจจุบันนี้ ก็พระเจ้า สัญญากับผม ก็มีงาน ต้องมีเงิน เงินนั้นแหละไม่มากแต่ยังมีอยู่ เพราะฉันยังอยู่ที่นี่ถ้าไม่มีเงินต้องกลับบ้าน ใช่ไหม <laughs> ยังมีไม่ต้องอาศัยคนอื่น เรียงเลยถ้ามีเงินน้อยกินข้าวน้อย สุขภาพดีขึ้น ถ้าเรามีเงินมากแล้วสุขภาพไม่ค่อยดี ถูกหรือถูกหรือไม่ถูก <laughs> ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เรามีเงินมากแล้วสุขภาพไม่ค่อยดี นี่เป็นอย่างนั้น มีเงิน เราจะกลับคิดว่า ปีนี้ปีหน้าทำแล้วจะกลับ เป็นทางการ พระเจ้าอนุญาตหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ความคิดของผมจะกลับบ้าน และรู้สึกสุดท้ายนี่นะผู้รับใช้พระเจ้าในบนดอยนะสร้างให้ศาสนาจารย์และครูศาสนา ถ้าจบแล้วไม่มีงานแล้ว มีแต่ที่อาคารของโรงเรียนพระธรรมในเชียงราย ใครรับผิดชอบ ผมก็ไม่รู้ พระเจ้ารู้เท่านั้น <laughs> อย่างไรก็ตามผมต้องไป อืมแต่พระเจ้าอนุญาตแล้วต้องไปได้ หรือไม่ใช่นั้นแหละเหมือนไม่รับผิดชอบเป็นทางการและมาบ้าง <laughs> กลับบ้างบ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่พระเจ้าเลี้ยงดูสี่สิบห้าปี สมมติว่าผมนั้นแหละผมไม่เลี้ยงสี่สิบห้าปีได้ แต่พระเจ้าเลี้ยง แต่ผมคิดว่าจะตายอายุเก้าสิบปี หลายคนบอกว่านี่บันเทียมเทศหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าความตายนั้นแหละมันอยู่ในมือของพระเจ้า แต่ตัวเองคิดว่ามันเก้าสิบปีจะไปสวรรค์หรือใครละให้ไปล่ะ ไม่อย่างนั้นแต่ ผมนั้นแน่ใจแน่ใจว่าจนถึงปัจจุบันนี้เมื่อแม้แต่ในใจของผม ในใจนี้อยากต้องการเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้พระเจ้าให้สำเร็จจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เก้าสิบปีให้พระเจ้าสนับสนุนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แม้แต่ผมก็อายุเก้าสิบปีตายแล้วอย่าถือว่าเป็นคนพิเศษคนธรรมดา เพราะอะไรผมคิดว่าจนถึงปัจจุบันที่พระเจ้าสัญญากับผมผมก็ในใจนี่เนี่ยไม่เห็นใจผมมันมันคิดทั่วทั่วไปแล้วโอ้พระบิดาผมอยากตายเมื่อผมยังสุขภาพแข็งแรงพอสมควร ไม่ใช่อยู่ที่โรงพยาบาลและตายไม่ค่อยดีเห็นไหมนี่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าอยู่ในโรงพยาบาลกินฟรีฟรีเอ๊ะอย่างนี้ไปไม่จำเป็น เพื่อฉันผมนั่นแหละยังแข็งแรงเลย แต่ว่าเมื่อทำงานเสร็จแล้วเข้านอน กลางคืนนี้ตายเลย ตอนเช้ามาคน โอ้ ไม่หายใจเลยนี่ตายแล้วเออผมบอกว่า แม้แต่อย่างนี้เนี่ย ไม่ต้องพิธี ศพก็ได้ ไม่ต้องพิธีศพ ก็ไม่จำเป็นถ้าพิธีศพดีไปสวรรค์พิธีศพไม่ดีไปนรกอย่างนี้ไม่มีอ่าเหมือนเห็นอย่างนี้เขาคิดว่าถ้าไม่พูดกับเขาแล้วไม่ดีก็พูดเท่านั้น อ่ะถ้าลูกๆอยู่ที่สหรัฐเอาคุณพ่อเสียชีวิตแล้ว เราจะจัดการให้เรียบร้อยคุณไม่ต้องมาก็ได้ ไม่ต้องมาก็ได้เพราะว่าถ้าต้องมานั่นแหละต้องรอเวลา สามวันในเกาหลีสามวันแต่ว่าห้าวันก็ได้ไม่จำเป็นเป็นอย่างนั้น อ่าเพราะฉะนั้นนี่ถ้าจำเป็นนี่อวัยวะของผมนี่ก็ส่งไปโรงพยาบาลเขาเขาใช้ไปเลย และให้เขาทำพิธีจบ อ่าไม่ต้องมีอะไรนี่ อะไรนี่ ทำทำทำศพไว้ อย่างนี้ไม่จำเป็น เมื่อสุดท้ายนี่สุดท้ายต้องทำอะไร เผาเลย และก็ ทิ้งด้วยธรรมชาติ ไม่ต้องอยู่ใต้ของต้นไม้ต้นไม้ตายแล้วตายอีกเพราะฉะนั้นไม่จำเป็น <laughs> มันทำอย่างนี้เลยไปที่ไหนก็ตามถ้าคิดถึงแล้วไปที่ธรรมชาติแล้วเออคุณพ่ออยู่ที่นั่น ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา เออ เมื่อโคโรนาแล้วเมื่อผมพูดอย่างนี้แล้วเหมือนเกือบจะมันเข้าใจง่ายแล้ว โคโรนาสมัยโคโรนาไม่ใช่หรือเพราะฉะนั้น ทำอย่างนี้ดีผมเขียนไว้แล้ว เพราะฉะนั้นโคโรนามันไม่น่าลำบากเลยจบ เอ๊ะไม่มีเงินแล้วไปได้ คนไทยไม่มีเงินแล้วไปไม่ได้นี่เป็นอย่างนั้นขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าช่วยชีวิตของผมรับใช้พระเจ้าจนสี่สิบห้าปีสี่สิบห้าปีนี้สี่สิบห้าปีหน้าสี่สิบหก อ่า สี่สิบเจ็ด จะจบบัญชี พระเจ้ากำลังฟังอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้น พอพระทัยโอเค นะ แต่ว่างานนี้จบแล้วต้องเร็วกว่านี้ก็ได้ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเป็นอย่างนั้นโอเค ไทยนั้นแหละวันนี้เราก็เตรียมคำเทศนา เยเรมีการทรงเรียกได้รับการทรงเรียกของพระเจ้าและชนะชงได้รับการทรงเรียกมันมันใกล้เคียงกันแล้วเปรียบเทียบและรู้สึกเราคิดแล้วมันแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วทางนั้นจบแค่นี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานเชิญกัน
啊，另外啥嘛？我啥个人大米，那个人家就嘛，伊那那的讲呢，我呢，啊，家吃那叫有呢，来一个个买，啊，俺妈吃卡个那啦嘛，那俺妈也干呢，伊拉米呢，啊，在叫路有个在拉叫那个，啊，但那么娘嘛，但那我啥个娘嘛，那没我去，有的在在叫大个啊个那个样嘛哎，但那叫个嘛跑呢，啊，等下叫伢你好那叫去吧，那也那的话呢，也干路少呢要啊么多。买得家呢，得伢叫伢你好那叫去吧，俺这个客户呢，从外头出面呢，大那个啥嘛啊，晓得，能西节，啊看你呀，啊看你呀，你来是西节，特别吃那你嘛啊，吃去嘛要啊，怕跑呢，啊，看去对吃呢是啥嘛？毛巾呢就搞土呢去。ตาลาดาตาพระเจ้าพระเยซูทรงนำเรา และประทานสามีให้ เรา ให้เราทำตามพระทัย เราสถิตในใจ และทุกคนที่ยอมเชื่อและพระคำเชื่อและพระคำไม่มีทางอื่นเทียมเท่า พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและพระคำไม่มีทุกข์เกิดขึ้นได้ ไม่มีมือในจิตใจ เพราะมาของพระคริสต์เขาได้ไป ไม่มีความ ไม่มีโศกเศร้าร้องไห้ มาแค่ความดูเราเชื่อและพระคำเชื่อและพระคำไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและพระคำ ถ้ามีความลำบากหรือถ้ามีความทุกข์ยากพระเยซูทรงช่วยให้พ้นมาลาย ให้มีความทุกข์เดือดร้อน ไม่มีเรื่องยากจน พระองค์ช่วยผู้ที่เชื่อและพระคำเชื่อและพระคำไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและพระคำ ผ่อนสภาอาเจอจา จะในพระพระมาทาน เราจะยืนอยู่เคียงข้างพระผู้ไทย ไม่ได้ได้ยังใจใจ เพียงที่ทางทำพระทัย เราคงที่ เชื่อและฟังคำเชื่อและฟังคำไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรมพระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ
การร่วมใจอธิษฐาน ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักแห่งพระเจ้าและความสนิทสนม ซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำเนินอยู่กับท่านทั้งหลายตั้งแต่บัดนี้ สืบไปเป็นนิจอาเมน
ที่คือพระวิหาร และแผ่นดินของพระองค์และคริสตจักรพระองค์ทุกเวลาที่ซื้อมาด้วยพระโลหิต เพื่อคริสตจักรของพระองค์อธิษฐานด้วยน้ำตา โลกนี้ว่าคริสตจักรของพระองค์ด้วยสุดชีวิตตลอดไป อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า อิมมานูเอล ครคราช พระเยซู ภาวนา ขอบคุณพระเจ้าสันติอยู่ ด้วย มีความสุขและพระพรทุกวันทุกวัน
啊，有那个嘛，阿拉这个呢，阿拉有那阿拉这个呢那。